เออกูก็ไปกับเขานะ
What the fuck? What the fuck?
What What
What?
ว่าพ่อ เรือบักซัด
Sorry, sorry.
What?
Sorry, sorry.
เจสมึงเคยเห็นแรงคอปเปอร์ไอวีหัวแตก ไหม
Fuck you know fuck is stupid.
เจสมึงมึงอยากเห็นคอปเปอร์ไอวีหัวแตกไหมพูดเลย
กูอยากเห็นเหมือนกันเหรอเพื่อนกูขอกูขอเปิด มันก่อนได้ไหม
Fuck off.
ได้ได้มึง จะเปิดก่อนใช่ไหม
Fuck you บีมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ฮะ
ฟักยูบีหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้า
You beam. Fuck you. Fuck you บีม Fuck you บีม
อืม
มันอยู่แค่คอปเปอร์กับคอปเปอร์
ไอ้บีมไอ้
ได้
อะไรวะเนี่ย
มึงจะเปิดมึงจะเอาก่อนเหรอไม่ให้กูเอาก่อนเหรอ
อืม มันก็ยิงคนละตัวเลยไหมล่ะ
ไม่ไม่เอาแค่ไอ้บีมพอ
โอเค ไมค์ Gspot นะ
เอ
G Spot
อไมค์spot นะกูเลยอยากชอบเลย
ไม่ใช่ E แต่คือ G Spot
Fuck you.
กูขอก่อนละกันนะพูดเลยความหมายเป็นของปีศาจไว้เจ็ดกูจะยิงหัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นตัวโหดๆให้ดู
เจ็ดแม่
ไอ้เชี่ยใครหอนวะมึงมึงได้ยินปะไอ้เหี้ย
ของ เอ้ยมีคนหอนด้วยเย็ดเคไอ้เหี้ยนี่หลอนกาว เจ็ดอิมแพกดิ
พูดว่าไงนะ
เจ็ดเจ็ดยิงมันเจ็ดยิงมันเจ็ดยิงมันแคสเซิลยิงแคสเซิลเออเออเอาดิก็แดงกันให้หมดไปดิ
One friendly operator remaining.
Nice
ไอ้เหี้ยแดงยกตี้ไอ้สัตว์
Be advised, a bomb
มันมา
Sorry sorry ปืนลั่นปืนลั่น
location has been compromised.
มันมาด้วยกันไอ้สาวคนเนี้ยมันมาด้วยกันมันชื่อว่าเจ้าชายเต้ว่ะชื่อโคตร ลาวเลย
Five seconds to
ถ้าเกิดกูปาระเบิดใส่มัน
เจ็ดมึงเจ็ดมึงมีซีโฟเจ็ดมึงมีซีโฟ
ไม่ได้เอามาเอาย่ามมาให้ละ
โอ้พ่อมึงอะ
ฮ่าเดี๋ยวตาหน้ากูเอามาให้ไม่ต้องห่วง
เจ็ดเจ็ดเอาซีโฟเลยถ้าเราโดนแบนเราก็โดนแบนด้วยกันนี่แหละ
เหรอ กี่ชั่วโมงวะไอ้เหี้ย
สามสิบนาทีเอง
วู้ชิวๆ
เราไปเล่นเดดบายเราก็ได้
กูเลนฟอร์ด้วยมึงมาดิ
No response, no response, no response.
ไหนเออเออสวยสวยกูช่วยเลยฟอสกูช่วยเลยฟอส
สัตว์ มึงเอาให้สุดดิวะ
Down to five seconds.
จีจีกายจีจีนี่
มาดิเคด้วยไอ้สัตว์
Op four has yet to locate a bomb.
มาลิเคปิดไซหนีเลยกูว่า
จบเลยครับ นี่กู ไม่พังดีกว่า
อ๋อกูอะพังเองกูพังเอง
เจ็ดแม่หวานเจ็ดแม่เอ้ย
เอ็ก แอล เอ็ก แอล stupid.
หุบปากไปซะไอเด็กโง่เอ้ยเหี้ย
บีมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสตูปิด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเยี่ยหนึ่งเจ็ดสี่เก้ามึงมาด้วยกันจริงไว้เดี๋ยวไอ้เหี้ย
บีมสตูปิด
มาด้วยกันมันปั่นด่าแม่งเลยเฮีย ยิงมันเลย
ยิงเด็ดจะยิง
วู้
อ้าวโอ้
Friendlies
วู
ให้มีล่ายิงไอ้
victorious. Hostiles
้
สัตว์เย็ดแม่
eliminated.
วู
ม้าเย็ด้แม่มึง
มากวางซีโฟมาแล้ว
เจ็ดเจ็ดเอาแบบเอาแบบเราให้มันอยู่รวมกันนะเจ็ดแล้วเราก็ตายด้วยกันทุกคน โอเคไหมโอเคไหม
ได้เลย
ตีโฟนแรงมากๆเอ้ยเพื่อมันไม่ตายกูจะเอามาอีกดอก ว่าก่อน walk with ซี
เอา
โฟ เจอกู
เอาให้สุดและหยุดที่การโดนแบน
เจ็ดว่าเราจะ เปลี่ยนใจมาเล่นดีๆดีวะ
มันเปลี่ยนใจไม่ทันแล้วเว้ยเพราะว่าพวกเราหยิบมาแล้วไงล่ะ
งั้นเราก็ไปตาย เลย
Secure the area. Keep the bombs protected.
เอ้ยเอา เฮ้ยมันยิงของกูเจ็ด เอาดิวางดิวางดิ
เพื่อนมึง
หมดเลยเออ
โอเค
ทำไมกี่นาที
สามสิบวินาทีสามสิบนาที
ฮะ
สามสิบนาที
เหรอถ้ากูยิงกูว่าหลุด
<laughs> ไอ้เหี้ย
เจ็ดกูกำลังจะตามไปแล้วแป๊บนึงอ๋อดาวกูดาวชุบกูเร็วชุบกูสิกูฆ่ามึงไม่ได้ โอ้มันไม่มีเกมอื่นแล้วเหรอวะ
ใช่เราไม่มีเกมอื่นแล้วเว้ย
เฮ้ยเจ็ด อ่ะงั้นเราค่อยเล่นงั้นเราหยุดการเล่นเรนโบว์วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
ใช่
เกมอื่นเล่นดีกว่า
ป่ะเล่นบายไป